มาครับ เฮ็ดเมนูง่ายๆ ครับ เที่ยงนี้ครับ ผัดดอกหอมใส่ไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ หอมๆ แซ่บๆ เลยครับ เมนูง่ายๆ ครับพี่น้อง ยามเที่ยง มาเริ่มกันเลยพี่น้อง จุดเตา ตั้งกระทะเลยพี่น้อง เพราะว่าเราเตรียมเครื่องไว้เบิดแล้วครับพี่น้อง วัตถุดิบเตรียมไว้เรียบร้อยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยครับ นี่ครับ รอน้ำมันเดือดจักหน่อย เดือดแล้วเราก็ใส่กระเทียมครับ พริกซอยครับ พริกผู้ใดบ่ใส่ก็ได้เด้อครับ นี่ผมใส่ไปหน่อยหนึ่งครับ สองสามเม็ด เจียวกระเทียมให้หอมจักหน่อยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราสิเตรียมไข่ลงไปก่อนเลยครับ อันนี้ใส่ไข่สองฟองครับ ใส่ลงไปครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวผัดไข่ใส่กระเทียมพริกให้มันสุกซะก่อนพี่น้อง นี่สูตรไผก็สูตรมันนะครับ บ่มีสูตรตายตัวดอกพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เอาดอกหอมลงก่อนก็ได้ครับ นี่เอาไข่ลงก่อนครับพี่น้อง แล้วแต่เนาะครับ แบบไผแบบมันครับพี่น้องครับ แล้วแต่ถนัดเนาะครับ กินได้คือกันครับพี่น้อง แซ่บๆ คือกัน อยู่ที่เครื่องปรุงครับพี่น้องบัดนี้ เอา ผัดไข่ไปเรื่อยให้มันสุกครับพี่น้อง นี่ครับ พอสุกได้ที่แล้วใส่ดอกหอมครับ ที่เราหั่นเตรียมล้างไว้แล้ว ก็สิใส่มะเขือเทศสักสองหน่วยนะครับ ปรุงด้วย <coughs> น้ำมันหอยครับพี่น้อง น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็มีน้ำปลาเล็กน้อยครับ ผงชูรสลงไปครับ ผงนัวเลยครับ ปรุงรสชาติตามใจชอบพี่น้อง มักเค็มมักหวาน มื้อนี้ขาดน้ำตาลนะครับ น้ำตาลแบบ ปกติก็สิบ่กินน้ำตาลอยู่แล้วครับผม แต่พูดถึงก็เมนูนี้ต้องใส่จักหน่อยครับ มันจั่งสิกลมกล่อมพอดี เอาอย่างปรุงเรียบร้อยแล้วก็ผัดๆ ให้ดอกหอมเรามันสุกนะครับผม จักหน่อย ผัดไปเรื่อยๆ ครับ ก็สิบ่ผัดโดนปานใดหรอกครับ เพราะว่าดอกหอมก็สิสุกง่ายอยู่ นี่ครับ เป็นว่าเรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ หอมๆ มาเลยครับ เป็นตากินบ่พี่น้อง ผัดดอกหอมใส่ไข่ครับ เมนูง่ายๆ ครับ นี่ครับ เอา หอมๆ เลยครับ มาเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง